สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้ไนก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการที่เวลาเราจะฟัง YouTube นะคะ แบบต่อเนื่องเนาะแบบที่เราเปิดฟังได้ตลอดเวลาแบบเราจะไปเปิดเว็บอื่นหน้าอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าที่ตรงนี้กันเลยเนาะเดี๋ยวทุกคนทำตามไนนะคะ เดี๋ยวไนจะแนะนำทุกคนอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็จะได้ฟัง YouTube ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าที่ Google Chrome เลยนะคะ เข้าตัวนี้เลยนะคะทุกคน กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่คำว่า YouTube นะคะ เราพิมพ์เข้าไปเลย YouTube เราก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เน็ตออกจะช้านิดนึง เราก็รอเขาโหลดนะคะ พอเขาโหลดเสร็จ แล้วเราก็เลือกฟังเพลงที่เราอยากฟังนะคะทุกคน เราก็เลือกมาหนึ่งเพลงนะ เอาเพลงที่เราอยากฟัง แต่ตอนนี้เรานายก็จะทำให้ทุกคนดูไปก่อนเนาะ แล้วทุกคนก็ไปทำตามนะคะ เราก็เลือกเพลงมาหนึ่งเพลงและเพลงนี้นะคะ เราก็เปิดเข้าไปที่เลย เปิดเข้าไปนะคะ พอเราเปิดฟังไปแล้ว เอ๊ะเพลงนี้เพราะมาก เราก็อยากฟังออกไปข้างนอกเนาะ เราก็กดเข้าไปที่ Site Version Desktop นะคะทุกคน ตอนที่ไนท์ลงให้เลยเนาะ อันนี้ก็เข้าไปแล้ว แล้วทีนี้เราก็เปิดไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เปิดไว้อีกครั้งหนึ่งนะ เปิดไว้ปุ๊บ เราก็รอค่ะรอ เผื่อเราไม่ชอบเพลงนี้เนาะทุกคน เราก็เลื่อนอาจจะฟังเพลงใหม่ไปอีกก็ได้นะคะทุกคน เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเราจะเจอเพลงที่ถูกใจใช่ไหมเราก็เลื่อนค่ะบางคนชอบรถแห่เนาะ รถแห่ก็มาจ้า ทีนี้รถแห่เนาะ เราอยากเอาไปฟังไว้ข้างนอกใช่ไหมทุกคน แบบถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราอยากฟังแบบข้ามโฆษณา เราก็เข้าอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เราก็ทำตามที่ไนท์บอกเลยนะคะ คือมันจะไม่มีโฆษณาเข้ามาเลยเนาะ มันก็เหมือนเราฟังเพลงทั่วไปที่เราโหลดมานะคะ เราก็ฟังได้หน้าจอของเราได้เลยเนาะ เราอยากทำอะไรตามใจเราได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเข้าที่หน้านี้ค่ะ เราก็เลื่อนเขาลงมา แล้วทุกคนก็ดูนะคะ มันจะมีเห็นไหมนะเรากดเลือกเพลงได้เลยเนาะ เราก็ทำการ กดเลือกเพลงที่เราอยากฟังนะคะ อันนี้ก็จะบันทึกไว้อยู่หน้าจอเราเลยนะคะทุกคน เราก็กดเลือกฟังเพลงนะคะ ฟังไปแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้ฟังตลอด เราก็ออกจากหน้าจอนี้ค่ะ แล้วเราก็ออกจากหน้าจอแล้วก็อยากทำอะไรก็ได้ทำใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็อยากเล่นเกม อยากทำอะไร อยากดูปฏิทิน อยากคุยกับใคร อยากเล่นไลน์กับใคร เราก็เล่นได้ ในขณะที่เราฟังเพลงด้วยนะคะทุกคน อันนี้เราฟังเพลงจาก YouTube นะคะทุกคน เราให้เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ เราอยากอยู่หน้าไหน เราก็อยู่หน้านั้นค่ะ และทีนี้นะคะ ทำยังไงล่ะคะ เราก็ปิดเพลงนะคะทุกคน ปิดเพลง แล้วเราก็เปิดอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้ทำไงล่ะคะ ทีนี้เราก็ได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของไนท์ด้วยนะคะ